เอาละแฟนแน่นหนังสยองขวัญทุกคน มาดำดิ่งสู่โลกอันมืดมนและน่าขนลุกของ The Silence of the Lambs กันเถอะ หนังคลาสสิกปี หนึ่งเก้าเก้าหก เรื่องนี้ไม่ใช่แค่หนังธรรมดา แต่มันคือหนังระทึกขวัญเชิงจิตวิทยาที่ยังความยอดเยี่ยมมาจนทุกวันนี้ พร้อมกันหรือยัง ไปกันเลย The Silence of the Lambs กำกับโดยโจนาธานเดมี และสร้างจากนวนิยายของโทมัสแฮร์ริส หนังเล่าเรื่องราวของคลาริส สตาร์ลิง นักศึกษาฝึกงาน เอฟ บี ไอ รับบทโดยดีฟอสเตอร์ ที่กำลังตามล่าฆาตกรต่อเนื่อง บัฟฟาโลบิล โดยได้รับความช่วยเหลือจากฆาตกรอีกคนหนึ่ง ดรัสฮันนิบาลเลกเตอร์ผู้โด่งดัง รับบทโดยแอนโทนีฮอปกิน มาพูดถึงการแสดงอันน่าขนลุกของฮอปกินกันบ้าง รู้ไหม เขาปาดตัวในหนังแค่ประมาณ สิบหก นาทีเท่านั้น แต่เขากลับได้รับรางวัลออสการ์สาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยม นั่นแสดงให้เห็นว่าการแสดงของเขามันทรงพลังขนาดไหน เขาศึกษาฆาตกรต่อเนื่องยังใส่ลักษณะนิสัยแบบสัตว์ร้ายลงไปตัวละครเลกเตอร์ด้วย จำเสียงฟอน่ากลัวนั้นได้ไหม นั่นแหละฮอปกิน แล้วลูกแกะล่ะ มันเป็นสัญลักษณ์ของอดีตที่ตามหลอกหลอนคลาริส เธอถูกหลอกหลอนด้วยความทรงจำของลูกแกะที่ร้องเสียงดังในเหตุการณ์ตอนเด็ก และเธอเชื่อว่าการช่วยเหลือเหยื่อของบัฟฟาโลบิลจะทำให้เสียงร้องเหล่านั้นเงียบลง Break Time จงเจนอาหาย นี่คือชั้นเชิงทางจิตวิทยาที่ทำให้หนังมีความตึงเครียดมากขึ้น อย่าลืมบรรยากาศที่น่าขนลุกด้วยล่ะ การถ่ายภาพและดนตรีประกอบมีบทบาทสำคัญในการสร้างความกลัวความรู้สึกหวาดกลัว การถ่ายภาพแบบไกลๆโดยเฉพาะหน้าของเลกเตอร์ทำให้เรารู้สึกเหมือนเราอยู่ตรงนั้นถูกจ้องมองโดยเขา พูดถึงบัฟฟาโลบิลการแสดงของเท็ดลอยก็น่าจดจำ น่าจดจำไม่แพ้กัน เขาสร้างตัวละครของเขาโดยอิงจากฆาตกรต่อเนื่องในชีวิตจริง อย่างเอ็ดกีนและเท็ดบันดี้ทำให้บิลดูสมจริงอย่างน่ากลัว ฉาก Goodbye Horses ที่โด่งดัง มันทั้งน่ากลัวและน่าจดจำในเวลาเดียวกัน หนังเรื่องนี้ยังถือเป็นการบุกเบิกหนังแนวสยองขวัญระทึกขวัญอีกด้วย มันเป็นหนึ่งในหนังไม่กี่เรื่องที่ได้รับรางวัลออสการ์ห้าสาขาใหญ่ ได้แก่ ภาพยนตร์ยอดเยี่ยม ผู้กำกับยอดเยี่ยม นักแสดงนำชายยอดเยี่ยม นักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม และบทภาพยนตร์ดัดแปลงยอดเยี่ยม Nake Time I Zid Think Tam นี่เป็นเครื่องพิสูจน์ถึงอิทธิพลและมรดกของมัน ไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนตัวยง หรือเพิ่งรู้จักหนังแนวนี้ The Silence of the Lambs เป็นหนังที่คุณต้องดู เฮ้ มันไม่ใช่แค่หนัง แต่มันคือ masterclass ของหนังสยองขวัญเชิงจิตวิทยา แล้วพบกันใหม่ อย่าปิดไฟและล็อกประตูให้ดี คุณไม่มีทางรู้ว่าใครหรืออะไรกำลังเฝ้ามองคุณอยู่ อย่าประมาท